ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วมันแล้วมันจะชาร์จแล้วด้วย
ที่สอง ถ้าทุกอย่างมันเริ่มลงล็อกปีหน้าอาจ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับมุม
จะได้ดู
เฮ้ย
ไม่ดีครับตรงนี้จะรับ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย
ฟรีพี่บอล
เฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้เฮ้ย
ก่อนเลยฮะได้เปรียบฮะเล่นที่สูงอยู่แล้วด้วยฮะขึ้นมาหลังคา
เฮ้ยลัง กูให้มึงสี่คนน่ะ กูคนเดียวเอาไหม กูขอท้าเลย มึงเข้ามาเลยสี่คนเนี่ย กูไม่ค่อยโอเคเลยว่ะไอ้เหี้ยชนะบุรีรัมย์กูได้ยังไงวะ กรรมการจัดทัวร์นาเมนต์สี่หนึ่งให้กูหน่อย มันถึงเวลาที่ตำนานจะต้องลงไปเล่นเองละ ตามคนมาเล่นอันดับก่อนไปคิวไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้ได้พี่
เล่นปกติใช่ไหม
ก็กวาดขยะกันเสร็จแล้วนี่
เขาดาวไปตรงนี้เยอะเกินไปอโนดาวไปแล้วหนึ่งคนนะริกบี้
ขออนุญาตดู Free Fire หน่อยนะครับผม ดูกันนะดู Free Fire ไหม
ได้มาเรื่อยๆเก็บไปสองแล้วตัวสามนั่นกำลังจะมา
อู้ดูซี
ไหลมาตรงนี้ขอสวนมาเหมือนกันแล้วเหมือนจะเป็น
จีเล่นดีกว่า
อาร์ อาร์ คิว ที่ตามมาแจมอะได้มาอีกสอง อาร์ คิว เก็บสามเลยงานดีจัดนะเข้ามามุมในจังหวะที่เสียงปืนมันลั่นตรงนี้พอดีขวาใกล้ขวาใกล้ตรงนี้โซเนียเด้งขึ้นมาเอาเกาะคืนไปก่อนเหลือเลือดอยู่หนึ่ง
โอ้นักแข่งยังเด็กอยู่เลยอ่ะ มึงเล่นโคตรเก่งเลยอ่ะ
นี่ไงฮะน้องตามธรรมชาติตามเวลาตรงนี้อยู่ดีฮะอาร์คิวเสีย
นักแข่งบางคนยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ไปหนึ่งแต่ว่าก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้เยอะมากๆครับ
ตึงจังวะ
และท่านผู้ชมครับ
ตัวจะเอามันไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้ระหว่างที่กำลังปะทะกันอยู่ครับ เอฟ จี อันดับสองเกมเมื่อกี้จบ สิบสอง
โหไอ้เฮียดูดิ
ใช่ฮะ ก็ไปเสร็จในไวอาร์กดไปสามไง
แม่งฆ่าหมดอ่ะ
กอตบุ๊บกอตบุ๊บ
ดูท่า ดูท่าก่อนเอาบูทมาตรงนี้มาสวยๆเก็บไปถึงสองอีริมแล้ววิ่งทะลุหน้าต่างมาเก็บ
โอ้โห
ดับเบิลยู เอ จี ไปหนึ่งทีมครับ
ตามสัมภาษณ์เป๊ะ
เพิ่งสัมภาษณ์ว่าทีมที่เขาบีบแบบ easily ที่สุดก็คือตัว ดับเบิลยู เอ จีนะครับแล้ว
โอ้โหใช้คำว่าชิล
กลายเป็นแบบนั้นเลย
คือ
กอตบุ๊บเก็บไปได้ครับ
มวยแพ้ทาง
อืม
ผมว่า
มวยแพ้ทางเลยตรงนี้
แบบแบบ
เดี๋ยวนะ คนดู ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง เฮ้ย ซี จี จี กู
ตัวไม่รู้ว่ามันโดดลงตรงไหนเป็น
ทำไมซี จี กูอยู่อันดับท้ายๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วเขาก็เป็นทีมในชนชาติเดียวกันด้วยนะครับ
เจอกันมา
ตัวของ
ไอ้เหี้ยไม่
บ่อยแล้ว
ดับเบิลยูเอจี เนี่ยเป็น
จริง
seeding ที่สามนะครับที่
ใช่ครับ
ทะลุเข้ามาได้นะครับ ในขณะที่ตัวของ God of Wolf เนี่ย หาอยู่เป็น seeding ที่สอง
บุรีรัมย์อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
เอาจริงๆอ่ะอ่าเรื่องของการจับแต่ละกรุ๊ปอ่ะมันมีการวางมาแล้วเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบจับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสังเกตดูคืออย่างบุรีรัมย์อ่ะอยู่ในสล็อตที่หนึ่งอะไรเงี้ยเขาจะค้าๆกับสล็อตอันดับที่สองที่สามจากทีมอ่าโซนอื่นๆบ้างอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผม
ครับ อืม
อันนี้
ใช่ครับ
กับการ
เกมที่เท่าไหร่เนี่ย
สล็อตที่หนึ่งจากประเทศอื่นๆก็จะได้มาอยู่ในสล็อต ที่สองที่สามของประเทศเราเหมือนกัน
ประมาณนั้นเพราะว่า seeding ที่หนึ่งของตัวเวียดนามในแชมป์คือ พี Sport นะครับแต่เมื่อสักครู่นี้บุรีรัมย์ไปยิงตัวกอร์บูมาได้นะแล้วยิงอยู่ไล่
ครับ
หุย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 
กดทางด้านตัวไดอันตรงนี้ครับเจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกันน่าจะเป็นทางด้านบุรีรัมย์ที่เก็บได้ครับตรงนี้พี่บอล
หุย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 
แล้วก็เจอกับเวียดนามด้วยฮะตัวของโจนาปั่นสกอร์มาได้แบบมาแบบนี้เร็วๆเก็บไปถึงสองอีลิมมาบุรีรัมย์
พี่คิวพี่คิว พี่คิวที่รถที่ปล่อยให้ชักไปมันบอกว่ามันแต่งไม่เต็มอะไอ้ชักมันบอกอะพี่
ดูแล้วผมว่าในทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะต้องปรับจังหวะกันนิดหนึ่งเล่นช้าอาจจะไม่ดีนะครับขึ้นอยู่กับบางแผนที่แล้วก็จุดที่ลงกับทีมไหนเป็นพิเศษมากกว่า
ครับ ครับ
และวาสนาเดินจี้มาก่อนบอกเลยมุมนี้บูลลี่
บุรีรัมย์นี่เขาโหดจริงๆเว้ย
โอ้ย
เอาหน่อยวาดเอาหน่อย
ต้องกลับมาเรียกเขาว่าโจอีน่าป่ะเพราะว่ามันเป็นนานาชาติแล้วไง
พี่คิวพี่คิวพี่คิว
เขาชอบนะไปเล่นไปชื่อนี้
ว่าไงโพส
อีน่า
ไอ้เช้าบอกว่ารถที่มันได้ไปมันแต่งไม่เต็มอ่ะพี่
ลืมมาแล้ว
มันแต่งเลย
ได้จังหวะ
มันแต่งเลย
อืม
พอเป็นนานาชาติ
รถให้มันไหม
จะมี caster
เนี่ยบอกมันกูไม่รู้ว่ารถแต่งไม่เต็มกูก็ปล่อยเช่าอย่างนี้แหละขับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใช่
เรามี
เช่าแล้ว
ครับ
ผ่าน
ไม่ได้ก็ไม่คืนอ่ะน้องรออะไรอ่ะ
ตอนนั้นมาอยู่ที่
เต็มบบเลยไงพี่
บ้างครับ
วาสนาที่เพิ่งปลดล็อกแชมป์แรกตัวเองได้ด้วยนะครับก็คือแชมป์ลีกที่ผ่านมาเลย
ครับผมมีประสบการณ์มาแล้วนะ
วัน โอ้ฟูสี่วันเก้าแสนเฮีย
เก่งหายกดตรงนี้ครับแล้วกลายเป็นตัวกระบูโดนตับไปอีกหนึ่งคนครับ
แต่งทำไมเดี๋ยวมันก็เอามาคืนแล้วใช่ไหมครับ
สไตล์แหละครับ คือเป็นทีมที่
ขับดีๆก็แต่งเอง
เกมต่อมาชอบเน้นเอาทุน
เอาบ้านหน่อยมกราให้ตีอาการมาบ้านหน่อย
บุรีรัมย์นั่นเองนะครับผม
ได้ได้
ใช่ครับอันนี้คือโจเซเว่นนะ
ใช่เจ้าอะ
เจ้านะผมก็ว่าเจ้านะ
ใช่ใช่ครับ
หรือถ้าเป็นตัวบราซิลก็คือวิธีอ่านก็คือซูเอาเลยเป็นซูเอาเซเว่นนะครับ
อ่าอ่านเจ้าดีกว่าผมว่านะ
<laughs> ซูเอานี่น่าซูเอานี่น่าจะยากเกินไป
ชูเอาชูเอาเซเว่นเลยครับ
สงสารคนอื่นบ้างตรงนี้
โอ้ตอนแรกนี่ผมเจอมาโจโอเจ็ดเลยนะ
โจโอเจ็ด
อ่าเป็นเจ้าเซเว่นเนาะสำหรับคนเมื่อกี้นะครับ
เจ้าเซเว่นเลย
ไม่ยิงไม่โดนเหรอเพราะอะไรวะไกลเกินไปปะ
แล้วบุรีรัมย์ครับในการที่จะพลิกแพลงในรอบของจังหวะในการเล่นของตัวเองเหมือนกันครับ
น่าจะมี
ทำไมมันยิงไม่โดนวะเมื่อกี้นะ
วิธีการเล่นให้มันเร็วมาก
ควรโดนนะ
ครับ
เกมแรกพยายามจะมาลองเล่นช้าดูไม่รู้ว่าผลลัพธ์มาจากการที่ได้ลองซ้อมโดดกับหลาย ๆ ทีมด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
แล้วคิดว่าเอ้ยลองดูในเกมแรกอ่ะพอมันไม่ work ปุ๊บ
CGG อยู่ไหน CGG อยู่ไหน
เตรียมเอาไว้ในแผนอยู่แล้วนะครับแล้วก็อ่ะลองปรับใช้กันดูเลยขยับขึ้นมาหน่อยอ่าเอาคะแนนเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่เกมแรกเนี่ยคะแนนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับตัวของบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ
ก็พยายามเดินเกมเหมือนกันนะครับดูจังหวะตรงนี้แล้วก็ไล่ขอบมาเรื่อยๆครับบุรีรัมย์ครับทีมที่เล่นขอบเกมที่แล้วได้ประสบความสำเร็จมากกว่านะครับในทิศทางการคว้าบูย่ารวม
นี่ไง CGG อยู่ข้างหน้านี่ไง
เจ้าบ้าน
กำลังจะปะทะกันแล้ว
ที่นี้ตั้งแต่ไหน
R R R Q
สำหรับ ซี จี ไม่ว่าจะตั้งแต่รอบ regular ของโปรลีกไทยรวมถึงรอบของ grand final ด้วย
ครับ
มาสู่ตัวของ World Series ตรงนี้ครับไม่ได้
เอามัน ซี จี
นะแต่ลงที่เดิมและอ่ะถ้าคุณจะมาเจอ
เปิดมันเปิดมันเปิดหัวมันเอาแบบขี้เอาแบบขี้หัวมันน่ะ
เหมือนเหมือนยิงเป็นกีฬา
เอามันเอามันเอามันบี้มันน้อง
นี้เป้าบิน
บวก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 
จี จี เจอกับตัว อาร์ อาร์ คิว เลยกันล้ออยู่ข้างบน
เจอสักหน่อย
โอ้ยแต่ทำเลมันอยู่ข้างบนมันได้เปรียบอะเนี่ยแบบเนี้ย
ใกล้กันนะอันนี้เหลืองขาวนั่นเหลืองดำ
แต่แบบนี้มันได้เปรียบนะเนี่ยไอ้เชี่ย
ส้ม
ชิบหายแล้วหาเรื่องตายแล้วอุ้ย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 ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ทุกคน
ใช่ครับ
ผมจัด
อยู่ที่ประเทศ
ยิงไปครึ่งหลอดอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วโดนสวน
กันที่ไทยไลน์ของเรานี่แหละ
อืม
ผมว่า
โอ้ตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ยเฮ้ยน้อง
ตัวของ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเอาให้เน้นๆแล้วมันแล้วมันจะชาร์จแล้วด้วย
final ที่ผ่านมาที่ ทุกอย่างมันเริ่มลง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ดีครับ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย
พี่บอล
เฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยลัง
แล้วด้วยฮะขึ้นมาหลังคาอาคารชั้นสามนะครับไหลตรงนี้เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยมึงไม่เห็นเหรอเฮ้ย เฮ้ยวันมออุ้ย
นะไม่ตายนะ
ระเบิดลูกนี้สวยๆโดนไปเหลือแค่ห้าสิบสองเท่านั้นเองฮะ
นิดเดียวเฮียเสียวเลยเสียวเลยเสียวเลย
ค่อนข้างดีครับเกตไฮเดินมาท้ามาตรงๆข้างหน้ามีหนึ่ง
เอาจานผมจะดู ซี จี ปะทะจานตัดกล้องอะไรเนี่ยจานโอ้
ครับตรงนี้ครับ โอ เอ จี จี ครับพื้นที่ไม่สวยเลยครับถ้าพูดกันตามตรงครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่ไม่สวยอะไร ซี จี จี อะไรมึงดูทีมอะไรอยู่เนี่ยกูจะดูทีม ซี จี โอ้โห
บุรีรัมย์จะเอาสุดแค่ไหนล่ะครับ
บุรีรัมย์เดินจี้มาฉีกขวาไปหมดเหมือนจะไม่มีคนโดนเท่าไหร่แล้วเปิดมาก่อนนะโจเอลเจ็ดสิบเจ็ดชื่อนี่มาจากน่าจะดูลีกไทยมาเยอะฮะสำหรับทางฝั่งของออกออริเกมมิ่ง ดีกันมาแล้วข้างหลังโรเปส เอ็กซ์ แอล เหมือนจะไกลเกินไปฮะเล่นอยู่ในระยะ sniper พยายามยิง cover ใส่ตัวของโจนาอยู่
และนี่ครับมาชิดได้มากขึ้นกว่าเดิมบีบ position ให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากขึ้นนะครับเพราะว่าสังเกตกันดู
อุ้ย ซี จี ค่าเมื่อกี้เนี่ยขึ้น feed อยู่ ซี จี ซี จี ยิงล่วงไปอ่ะเฮ้ยกล้องไม่จับ
ขวามามีโมชิค้ำอยู่ครับ
โอ้กล้องไม่จับเนี่ย ซี จี ยิงค่ารัวๆเลยออนไฟยิงเนี่ยแล้วมันยิงออนไฟล้มเนี่ย
มาแบบนี้เป็นวาสนาที่ดาวลงไปตามมาติดๆที่เกตไฮครับไปสวนตัวของ เอ จี มาได้หนึ่งคนด้วยกันเป็นตัวของ
โอ้ยให้มันไม่จับมันไม่โฟกัสเลยอ่ะมันไม่สนใจเลยอ่ะ
จะไม่ถึงเวลาตรงนี้ระยะสั้นๆเป็นโมชิที่สวนขึ้นมาได้เช่นเดียวกับตัวโจนาเหมือนกันเปรตเยอะมากๆตัวของบุรีรัมย์เสียไปสองเอาละเกตไฮที่ดาวต่อลงไปน่าจะเหลือไม่กี่คน
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะ
โมชิเกตไฮเอาให้เก็บไปเจ็ด elim ครับ
แล้วปล่อยตัวสุดท้ายเลยครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนรู้ว่าแผงหน้าเขามีสามคนครับสำหรับตัวของบุรีรัมย์แล้วพอจบ fight ปุ๊บโอเคดึงของรีบ reset เพราะว่าตู้อยู่ข้างหน้าวง
เอาตัดภาพมาทำไมมันเหลือสี่คนครบเลยวะ
นะครับใครอยู่ก็อยู่ครับเดี๋ยวเราดูวง
แล้วทีมกูไปไหน
หลังสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับ
สุดท้าย
เอ้ย
ต้องรอดูครับว่า
ทีมกูไปไหนอ่ะโอ้เห็นไหมพอดูไม่จบปุ๊บเลยไม่รู้เลยว่าทีมไปไหนจะตาขาดหมดแล้วมั้ง
แล้วก็ไม่มีทีมมาขัดขวางเขาพอสมควรเลยนะคุณไบ
ชิวๆเลยฮะขอบด้านบน
อ้าวมาแล้วครับยาโก้
ยาโก้
นี่เก็บไปแล้ว
โอ้ยแล้วโจเอลแล้วโจเอลมาเจ็ดสิบเจ็ดอะไรเหมือน
ใช่ฮะ
เฮ้ยตีกันเลยเว้ยเว้ยซัดกันเลยอันนี้เวียดนามครับเวียดนามฮานอยปะ
เออ
อันนี้ธงชาติอะไรวะแดงๆเนี่ยฮานอยนะ
หน้าฝั่ง ดับเบิลยู เอส เค ที่จบไป
เวียดนามปะ
เจอทางหน้าตัวทอรัสปิดไปครับ
ไงแซมบางคันก็สามร้อยโลป่ะ
ทอรัสเองอ่ะผมรู้สึกว่าการปะทะในช่วงของเกมแรกเองถ้าไม่นับ ซี จี ไปตัดนะ
ครับ
รูปแบบในการเล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดโอ้โห
God of Wolf เข้ามาข้างหลัง
วิ่งมาโดนระเบิด
ใกล้ๆตรง
อ๋อนี่ไง ซี จี ซี จี เจอละเจอละ ซี จี อยู่บ้านกลางเว้ย
ลานมาอ้อมมาตรงนี้เหมือนจะไกลเกินไปฮะอนา
ซี จี อยู่บ้านกลางเว้ย ซี จี อยู่บ้านกลางเว้ย
ลงไปตรงนี้แล้วก็น่าจะต้องรอชุบกลับมาอีกทีเดียวอาชากรกินครับอยู่เจอถึงสองคนนะฮะ มีโอกาสเล่นได้ถึงสองมุมแต่ว่าโดดหน้าต่างคนละมุมกันแล้วโวรี่กำลัง
เอาสวยสวยฆ่ากันให้ตายเลยมึงฆ่ากันไป
โอกาสบูยาเกมที่แล้วนั้นจะมาจบที่แปดเกมนี้มีสูงเกินไปอะ
พอช็อตฮะซูเอ็กล่วงลงไปแต่ว่ายัง
เฮ้ยนักแข่งเขาไม่มี skin ปืนกันเหรอวะ
สิบเก้านะตอนนี้ทางด้านกอบูก็ไปซากอสล่วงลงมา
ฮัลโหลทุกคนนักแข่งเขาไม่ใช้ skin ปืนเหรอเมื่อกี้นะผมเห็นปืนแบบลูกซองไม่มี skin
โดนปิดไปตรงนี้ครับคนที่ขึ้นมาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ครับล่วงลงมาไม่น่าจะรอดเลยครับตรงนี้ตัวกอบูครับอันดับ
เฮ้ยสวยมีโอกาสได้ที่หนึ่งอยู่
แต่ว่าเกมนี้ได้แค่ที่เก้าครับ
ฮอตช็อตนะครับ
อันดับหนึ่ง
เฮ้ยมีโอกาสได้ที่หนึ่งอยู่อย่างเงี้ย
ที่แล้วจบ สิบสอง ชัดเจนแล้ววันเนี้ยสนุกแน่นอนตารางคะแนน
สวิงจัดโอ้โห
ทำไมปืนเป็นสีดำหมดเลยเขาไม่ใช้ skin ปืนนะเนี่ยเนี่ยคนนี้ยังใช้ซองไฟได้เลย
แล้วก็ตัวของกอร์บูฟเนี่ยก็ต้องชมว่าใน fight สุดท้ายเนี่ย play ที่เขาทำ
เฮ้ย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 
ตัวของทอรัสกดดันอยู่
เฮ้ย
รอซี่ฮะ
ไอ้ลังไอ้วันมอยตายวันมอยตายเฮ้ยโอ้โห
บาเลตแล้วยิงทะลุตรงนี้เข้าหน้าต่างออกไปก่อนหนึ่ง
ไอ้ลัง
คนหนึ่งมาด้วยฮะ จี จี เหลือแค่สามถ้ามองจากจุดตรงนี้แล้วมีแค่สองนะครับอีกคนนึงอยู่ไหน
สามดิเฮ้ยกรรมการเหลือสามดิเฮ้ย
ใช่ครับ กูจะวงดู ก้ำกึ่ง
เนี่ยมันใช้ลูกซองไฟเนี่ยไอ้เหี้ยผู้เล่นบราซิลอ่ะ
สุดท้ายตกออกวง ผมว่าน่าจะไปเกาะซ้ายนะอย่างเงี้ยคือไป
ใช่ใช่ครับเพราะดูจากในโซนของ minimap เนี่ยมันกินกลางน้ำไปทางฝั่งซ้ายหมดเลยนะครับ
โอ้โหแล้วข้ามฝั่งกันอุตลุดแน่นอนครับ
โอ้ยเฮ้ย CGG กูโอ้หมดอีกแก
ฮะไกลๆกันเลยฮะ
ครับ
และ เอ จี จี ดาวอยู่ตรงนี้เสียงมาลั่นๆ
เอ จี กูหมดแล้ว
ที่สวยขึ้นมาเดินใส่ เอ็ม ไอ บี อาร์ แต่ว่าน่าจะลึกเกินไปฮะมันกินระหว่างสามทีมนี้ทีมนี้น่าจะข้ามฝั่งน่าจะมีแค่ทีมเดียวส่งไปยิงเขาตอนนี้
จบที่แปดเหรอวะ
แบบนี้ยิงอีกหนึ่ง
เซ็งว่ะ
ก็มาดิ
โป๊ะเข้าไปไอวอลกลางไปก็โดนเคาะ
โอ้โหล้มล้มอีก
แล้วอย่างฟรีครับตรงนี้
เฮ้ยน้องมึงจะเก่งอะไรกันนักหนาวะมึงไหวเว้ย
เอ็ม ไอ บี อาร์ ข้างหน้ามีแต่กระสุนมีแต่ระเบิดไม่รู้ว่าจะตั้งยังไงดีแล้วน็อกดาวน์ไปก่อนหนึ่งไม่ต้องดึงอีกครั้งหนึ่งแล้วเดินสายต่อเนื่องทันทีมีตัวของน้องที่ค้ำหน้าอยู่ เจ้าเจ็ด
ไอ้เฮียน้องๆอย่าเก่งเว้ยน้องๆไอ้เฮียระดับนานาชาติก็ช่างแม่งดิวะ
น็อกดาวน์ไปถึงสองคน
เราเราไหวเว้ยเรามาขนาดนี้แล้วเว้ย
ถึงสองสกอร์ได้บวกไปถึงสองอีนิม
อย่าเก่งเว้ยซัดแม่งเลยอย่าไปเก่งไอ้เฮีย ยิ่งเก่งยิ่งเล่นไม่ออกน้องชายพี่
ไม่รู้ว่าจะได้ดูต่อหรือเปล่า เสีย อันนะ
ผมผมว่ามีพีคนะเมื่อสักครู่ที่เด้งขึ้นมาแล้วดาโคถอยออกไปครับแล้วกลายเป็นทางด้านทอรัสจบก่อนครับพี่บอลบุรีรัมย์มาแล้วด้วยครับเมื่อสักครู่ขึ้นมาใน kill feed ครับ
ต่อมาบุรีรัมย์ฉีกมาข้างๆสะพานน่าจะไปเจอกับเมจิกสควอตได้ครับ เอ็ม ไอ บี อาร์ ร่างมาจบแค่ที่หกเท่านั้นเองเกมที่สองทีมไทยมีโอกาสมีลุ้นมากๆนะครับ
ใช่ครับ
วงบีบมาเกาะซ้ายครับ
เกมที่เท่าไหร่
เอทีจีจบห้า
เกมสอง
เชื่อ
ฟอร์มมาแล้ว
คือปากีเนี่ย มาปีนี้เนี่ย เฮ้ยฝีมือดีขึ้นเยอะเลยนะ
แต่ผมว่าผมว่าโดดเนี่ยบุรีรัมย์แชมป์
อาจจะ
เจิมเลยเหรอ
เติมเลยใช่ไหม
ดูจากมุมมองดูจากความพร้อมแล้วก็อีทีมที่เก็บมาครับเหมาะสมครับบุรีรัมย์
จากประสบการณ์ของคุณไบร์ทที่พากย์ Free Fire มากว่า ยี่สิบสาม ปี
อ่า
โอ้โห
ไม่ใช่เดทโน้ตนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่เดทโน้ตนะ
บุรีรัมย์เล่นดี ซี จี เล่นอะไร
ไม่ได้บอกว่าทีมนี้จะบู
เฮ้ยน้องมันเฮ้ยเอ็งอย่ามาเอ็งอย่ามาอารมณ์เจาะเจอะ
ยิงเคาะไปต่อเรื่อยๆแล้วเกตไฮไปเก็บต่อช็อตมาได้
ไปไง
เอาละฮะตอนแรกเนี่ยจบที่เจ็ดแต่ตอนนี้ได้ถึงสิบอีริมในการ
โอ้โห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 ไอ้เฮียนี่สับเอาแม่งยิงเป็นปืนกลเลย
แล้วก็เมจิกสควอตครับ
ตุ้มตุ้มไปเรื่อยๆผมว่าคิวไม่ไหวครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับคุณต้า
แล้วรู้ position อยู่แล้วด้วยครับถ้าสังเกตดูคือตอนนี้เนี่ย
โอ้ยเฮียทั้งระเบิดทั้งมีดทั้งปืนขนาดนี้มึงตายเฮ้ยจริง
ของบุรีรัมย์ครับไม่ต้องดิ้นไม่ต้องรีบในการที่จะทำอะไรเลยเพราะว่าเกมนี้หนึ่งเลย elim พอแล้วในการที่จะอ่ะคว้า Booyah คะแนนเหลือๆเลยรอเอาชัวร์ make sure jam อย่างเดียวแล้ว
สี่สี่ว่ะ
ไปแล้ว
บุรีรัมย์สู้ๆเอ้ยกูมาเชียร์บุรีรัมย์เว้ยวันนี้
ในมุมกว้างตรงนี้บุรีรัมย์ครับมีสี่คนขึ้นมาเป็น top frag ของเกม
บุรีรัมย์เว้ย
ดูแล้วตรงนี้
พี่อะรักบุรีรัมย์มาตั้งแต่เกิดอยู่ละ
แอบขวามา
บุรีรัมย์มาพี่ไปบ่อย
มีธนโต
ไปดูบอล
มาเล็กน้อยครับแต่ว่าตรงนี้บุรีรัมย์
พี่อะหัวใจบุรีรัมย์อยู่แล้วเอามันเว้ยบุรีรัมย์
ระเบิดเปิดทางตรงนี้ไป
เอามันเลยบุรีรัมย์
แต่ว่ายังไม่มีปัญหากัน
เอาหน่อยเว้ยคนไทยเว้ยเราเว้ยเราคนไทยเว้ย
ระยะก่อนนะครับ
พี่มาเชียร์บุรีรัมย์มาพี่มาเชียร์ประเทศไทยเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยบุรีรัมย์ฆ่ามัน
แล้วรอ
ยิงมันให้แตกไป
ยื้อเวลาไว้
พวกบราซิลมันไม่ได้เก่งอุ้ยชิบหายละ
ก่อนแล้วติดตัวของโซเนียด้วยหาระยะก่อนถ้าก่อนน้องดาวตรงนี้ทำได้ทีมไทยน่าจะลำบากแต่ว่ามันเหนือจะเป็นที่มันคิวไปแล้วแล้วเมจิกสคอตไล่ตัวของบุรีรัมย์
โอ้ยเฮียทีมบราซิล
ยอดไปต่อ
แล้วเขาบอกให้เน้นๆนะมัน
โอ้
ผลกระทบนะ ถือนะ
ไอ้เฮียบราซิลชนะ
เสร็จบราซิลฮะ
โมชิ
โอ้ยที่นี่บราซิลอ่ะคนดู
ครับ
ด้วยนะ
ไม่มีใครจำแล้วแหละว่าคุณต้าเจออะไรอ่ะตอนนี้เดทโน้ตหมดแล้ว
แล้วมีการย้ำด้วยนะโอ้มีพูดมาหมดแล้ว position ดีกว่าทุกอย่างดีกว่าเกินมาหมดเลยตรงนี้
แต่ว่าไปโดน
กูให้มึงสี่คนน่ะกูคนเดียวเอาไหมกูขอท้าเลยมึงเข้ามาเลยสี่คนเนี่ยกูไม่ค่อยโอเคเลยว่ะไอ้เหี้ยชนะบุรีรัมย์กูได้ยังไงวะกรรมการจัดทัวร์นาเมนต์สี่หนึ่งให้กูหน่อยมันถึงเวลาที่ตำนานจะต้องลงไปเล่นเองละแม่งกูเองเดี๋ยวกูเองไอ้พวกเนี้ยกูให้แม่งสี่ตัวเลยเมื่อกี้ไม่ไหวเว้ยเฮียมชนะบุรีรัมย์
โดนไปโดน
โอ้บราซิล
โอ้แพงข้างหน้า
เสียว่ะ
ให้เพื่อนๆได้จ่าย damage เนี่ยไปพังเร็ว
มันเก่งเกินไปว่ะพวกเนี้ย
เลยกลายเป็นว่าก็ต้องย้อยกับเมจิกสควอตไปเลยครับแต่ตัวบุรีรัมย์มาถึงอันดับสองและเก็บ elim ได้ขนาดนี้ถือว่าวันนี้ดูดีแล้วครับ
หนึ่งเลยอ่ะผมว่าต้องชมเป็นสกอร์นะคือหนึ่งอ่ะการที่เขามาปะทะกับบุรีรัมย์ใน fight สุดท้ายอ่ะและเหลือ
เฮ้ยเซ็งว่ะ
ไอ้ fight ที่ปิดงานทีมข้างๆเขาอ่ะเฮ้ยเขาแทบไม่เสียหรือไม่โดนอะไร
แม่งเก่งชิบหายเลยว่ะมันมันเก่งอย่างนี้วะพวกต่างประเทศน่ะมันเก่งจริงๆนะไอเกมสามมาแล้วบอกด้วยนะเว้ยทุกคนเดี๋ยวรอดูเกมสาม
ตีเรื่องอะไรเนี่ยบอกให้บอก
มีที่งานบ้านไหม
ตีเขาไม่ให้งัด
อะไรงานบ้านไม่ใช่งานร้าน